ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายกันที่มาเลเซียหลังจากจบทริปที่มาลดีฟแล้วก็มาต่อที่มาเลเซียกันต่อ จะบอกว่าตอนที่อยู่มาเลเซียนุชไม่สบายมากๆ อาจจะถ่ายให้ดูแบบไม่ได้ต่อเนื่องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังมาที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะต่อไปที่ในเมืองแล้วนะ สำหรับรถไฟที่เรากำลังนั่งไปก็คือ KLIA Express นะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการเข้าเมืองเท่านั้นนะ จากปกติจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ พอรอมาสักพักตอนนี้รถไฟก็มาถึงแล้วค่ะ รถไฟเขาดูมินิมอลแบบน่านั่งมากๆเลยอะ ตอนที่เราขึ้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเช้ามากๆ คนก็เลยน้อยอย่างที่เห็นค่ะ พอเดินเข้ามาด้านในรถไฟก็มีความแบบว่ากว้างนะทุกคน แล้วก็ที่นั่งก็จะเป็น4ที่นั่งหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ ก็จะมีความแบบว่าส่วนตัวมากๆเลยนะคะ สำหรับราคาตั๋วที่นุชซื้อมานะ สำหรับตัว Express ก็คือจะอยู่ที่คนละ 500 บาทค่ะ ตีเป็นเงินไทยออกมาแล้วเนาะ แล้วก็ตรงด้านข้างก็สามารถวางสัมภาระกระเป๋าต่างๆไว้ได้นะคะ ตอนแรกต้องบอกว่าจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูแล้ว เพราะว่าร่างกายไม่ไหวจริงๆ คือจะถือกล้องก็ไม่ไหวจริงๆ แต่ว่า ถือโอกาสได้นั่งรถไฟที่กัวลาลัมเปอร์ทั้งทีจะไม่ถ่ายให้ทุกคนดูได้ยังไงก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ มาถึงสถานีที่เราจะต้องนั่งรถไฟเพื่อที่จะไปสถานีใกล้โรงแรมกันแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นคนเริ่มหนาตาขึ้นทุกทีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังจะเดินทางออกไปทำงานกันนั่นเอง บรรยากาศก็คือเหมือนอยู่ใน MRT บ้านเราอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปสถานีใกล้โรงแรมของเรานะคะ ก่อนอื่นก็มาซื้อตั๋วกันก่อนเลยค่ะ มาถึงล็อบบี้โรงแรมแล้วก็รู้สึกแบบชอบโรงแรมที่เรามาพักกันในวันนี้มากๆเลย มันดูมีความทันสมัยแล้วก็มีความแบบชิคๆแล้วก็แบบมีความเท่ๆไปในตัวด้วยอะ แล้วก็ด้านล่างสามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ ว้า โอ้ย มาถึงล็อบบี้โรงแรมแล้วก็รู้สึกแบบชอบโรงแรมที่เรามาพักกันในวันนี้มากๆเลย มันดูมีความทันสมัยแล้วก็มีความแบบชิคๆแล้วก็แบบมีความเท่ๆไปในตัวด้วยอะแล้วก็ด้านล่างสามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ ว้าว ห้องเราจะอยู่ที่ 710 ก็ต้องมาทางนี้ ว้าว ตรงนี้เลยจ้ะ <laughs> แล้วก็เอาการ์ดทับตรงนี้ใช่ไหม มาดูห้องกันจ้ะ ว้าว เฮ้ย มันน่ารักมากเลยอะ ว้า อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน มาเช้าวันที่2ที่ มาเลเซีย เสียงแบบ ไม่ได้จริงๆ ไม่สบายแบบเต็มที่แล้วค่ะทุกคน ก็ตอนนี้กำลังออกมาหาอะไรกินรอบๆโรงแรมนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ารอบโรงแรมที่เรามาพักเนี่ย จะเป็นย่านที่แบบว่าอาหารเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆ ทั้งเป็นพวกแบบอาหารนานาชาติต่างๆ แล้วก็เป็นอาหารของมาเลย์ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่ามาพักที่โรงแรมเนี้ยคือไม่ต้องกลัวว่าจะแบบว่าไม่มีอะไรกินเลย เพราะว่าแถวย่านนี้คือแบบอาหารอร่อยแน่นอนนะคะ อันนี้คือฟังรีวิวเขามาอีกทีหนึ่งเนาะ จริงๆเดินมาด้านหลังโรงแรมนะคะ ก็จะแบบว่าจะเจอโซนย่านตรงนี้แบบจะมีร้านอาหารเยอะมากๆเลย แล้วก็ทุกคนถ้าไม่แน่ใจก็สามารถดูรีวิวผ่านทาง Google ได้นะ เลือกร้านดูได้เลยว่าตรงไหนเนี่ย เป็นร้าน <laughs> ดังตรงไหนเป็นร้านที่แบบ แต่หนูเอาจริงคือเดินผ่านร้านไหนก็คือแบบมันน่ากินไปหมดเลยอะ แต่นุชไม่สบายนุชรู้สึกว่านุชอยากกินอะไรเผ็ดๆมากเลยตอนนี้คือต้องการความเผ็ดมากๆเรามากินร้านอาหารไทยที่นี่ ผลที่ได้ก็คือเรากินเป็นข้าวมันไก่นะคะทุกคน แล้วก็ร้านนี้คือแบบมีพี่คนไทยด้วยนะคะ รับรองว่าน่าจะอร่อยแหละ มีข้าวเหนียวแบบมีเมนูอาหารส้มตำต่างๆ ขนมจีนน้ำยาก็ยังมีนะทุกคน
นี่คือข้าวมันไก่ที่เราสั่งมา หน้าตาน่ากินใช้ได้นะทุกคน แล้วเขาให้ไก่มาเยอะมาก แต่ที่อยากได้ก็คือน้ำซุป อยากได้น้ำซุปมากเลยตอนนี้ ตอนแรกคิดว่าไม่มีน้ำซุปแล้วนะคะ ตอนนี้ได้น้ำซุปแล้ว เย้ จะได้กินแบบคล่องปากหน่อย ข้าวมันไก่ที่เรากินนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 15 ริงกิต ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 105 บาทเองนะทุกคน แต่เขาให้ปริมาณมาเยอะมากๆ ถือว่าได้ปริมาณที่แบบว่าคุ้มมากๆเลยนะ น้ำจิ้มคืออร่อย น้ำจิ้มคือเผ็ดสะใจ ทำให้เราตื่นจากการเป็นหวัดเลย <laughs> อร่อย โออิชิ คนจะบอกว่าแอลกอฮอล์ที่มาเลเซียเนี่ยจะสามารถซื้อได้ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะคะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมเช็คเวลาในการซื้อแอลกอฮอล์กันนิดนึงนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแอลกอฮอล์ที่เกิน 10% ขึ้นไปเนี่ยภาษีค่อนข้างจะแพง แต่ถ้าเป็นพวกเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแอลกอฮอล์มันจะน้อยใช่ไหมคะ อย่างเช่นเบียร์ปกติมันจะอยู่ที่ 7% มันก็จะราคาถูกหน่อย แต่ถ้าแอลกอฮอล์ที่สูงขึ้นกว่า 10% อ่ะมันก็จะแพงนั่นเองค่ะ เอาตามนี้ ทุกคนโซนนี้คือร้านอาหารไทยทั้งหมดเลยอะ มีทั้งแถบเลย แล้วก็ในร้านอ่ะเขามีเปิดเพลงไทยด้วยนะ ตกใจมาก จริงๆโซนนู้นก็มีอาหารไทยอยู่นะคะ ถ้าใครอยากจะมาพักแบบอยู่ใกล้ๆตลาดที่เรามาแวะเนี่ย จริงๆมีโรงแรมที่อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่ามองไม่เห็นนะ ตรงนี้คือแบบใกล้มากพอเดินเข้าไปมันก็จะเป็นโซนตลาดแล้ว มาได้นะทุกคน ตรงนี้คือสะดวกมาก คือของกินฉ่ำมาก คือกินได้ตลอดทั้งคืน แล้วคิดว่าตลาดตรงที่ข้างๆตรงเนี้ยน่าจะเปิดแบบช่วงประมาณเย็นๆไปแล้วอะไรเงี้ย ตอนเช้าตอนกลางวันก็มีเปิดอยู่นะ แต่ว่าตอนกลางคืนน่าจะแบบคึกคักกว่านี้นะคะ
มากัวลาลัมเปอร์รอบนี้ตั้งใจว่าจะไปหลายที่อยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องมาล่มเพราะว่าร่างกายเราไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน ก็เลยตั้งใจว่าจะไปที่สถานี KLCC เพื่อที่จะไปดูตึกเพโตรนัสแล้วก็ถ่ายรูปนิดนึง หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวแล้วก็อาจจะแบบว่ากลับโรงแรมเลยนะ เป็นทริปที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มี plan เท่าไหร่นะคะทุกคน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานี KLCC นะคะ เพื่อที่จะไปตึก Petronas Twin Tower ที่เป็นตึกโด่งดังของมาเลเซียที่อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นั่นเองนะคะทุกคน พอเราลงมาจากรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินไปตามป้าย ที่เขาบอกแล้วกันนะทุกคน แต่สถานีที่เนี่ยคนเยอะมากๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนคล้ายๆเป็น สถานีอโศกบ้านเราเลย คือคนเยอะมาก แล้วก็ที่เนี่ยเห็นว่าจะเป็นจุดรวมในส่วนของสำนักงาน แล้วก็การ เศรษฐกิจต่างๆของที่กัวลาลัมเปอร์เองนั่นเองนะคะ คนก็เลยจะเยอะมากๆเลย ตอนนี้เราออกมาด้านนอกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสวนสาธารณะนะทุกคน แล้วก็จะมาเจอตึก เมโทรนัสแล้วค่ะ สวยมาก เดี๋ยวต้องไปหา location ดีๆถ่ายรูปด้วย ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตึกเมโทรนัสแล้วเรามองเห็นแล้ว เห็นกันไหมเอ่ย เขาว่ากันว่าข้างบนเนี้ยเนี่ยมีทั้งเป็นโรงแรมแล้วก็สำนักงานแล้วก็มีเป็นห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะทุกคนซึ่งเป็นแหล่งรวมของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแหล่งรวมทุกอย่างของตึกที่นี่เลยนะคะแล้วก็เห็นว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเจ้าของตึกเนี้ยเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็น บริษัทดังที่สุดในมาเลนะคะก็คือเป็นแบบบริษัทที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากๆในมาเลเซีย แค่บริเวณรอบๆเนี่ยก็จะมีเป็นพวกแบบ น้ำพุมาให้ดูนะแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีการแสดงให้ด้วย และถ้าเกิดว่าตอนเย็นๆตอนตึกเมโทรนัสทวินทาวเวอร์เนี่ยเขาจะมีการแสดงไฟด้วยแล้วแบบจะสวยมากๆ หลังจากที่แบตเตอรี่โทรศัพท์เราหมดนะคะ ก็ หาที่ชาร์จจนเจอแล้วก็มาที่ยาโยอิที่ มาเลเซียค่ะทุกคน นี่ก็คือเป็นเซตที่เราสั่งมา เซตนี้ก็คือจะเป็น <coughs> เซตนี้ก็คือจะเป็น beef ซุกิยากินะคะ ก็จะมีเป็นนาเบะให้แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นพวกสลัด แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็มีมิโซะซุปด้วยนะคะ แล้วก็มีข้าว เยอะมากๆ เซตนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 36 ริงกิต ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ200 200 กว่าบาทอะ
あとアルメタウンでパーシーない。
หืม
パーシーがない。
อ๋อ
今いましたね、昨日。びっくりだよ。
ね。だから安いのかも。
そう。
ว้าว
Masa depan sekolah telah terhapus, semua kehidupan yang dulu.
ตัดมาวันที่ 3 กันเลย ก็เตรียมตัวที่จะเช็คเอาท์แล้วก็ไปที่สนามบินกันแล้วนะ ก็คือแบบต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าป่วยตลอดทั้งทริป ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่ไม่ได้พาเที่ยวแบบอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ฝากทริปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย
Nuchimaru。